ความผิดที่เราทำกับอาชญากรอาจอยู่ที่เราปฏิบัติต่อพวกเขาเช่นเศษมนุษย์ The Digest วันนี้พาทุกท่านย้อนไปฟัง สิบ เรื่องราวหลังภาพในวินาทีสุดท้ายของอาชญากรจีนในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมานะครับ เริ่มที่เรื่องแรก ลาก่อนนะที่รัก รูปนี้ถ่ายเมื่อปี สองพันเก้า ที่ศาลคดีอาชญากรรมเกาะไหหนาน หยางจินหงนั่งลงร้องไห้ หลังจากได้ฟังศาลอ่านคำพิพากษาประหารชีวิตเธอและแฟนหนุ่มเสวยจินเยี่ยน จากความผิดลักลอบนำเข้ายาเสพติดจากมณฑลกวางตุ้งมายังเกาะไหหนาน ฝ่ายแฟนหนุ่มนั่งลงคล้ายบอกลาแฟนสาวของตัวเอง หวีสุดท้าย รูปนี้เป็นรูปของนักโทษหญิงไม่ระบุนาม เธอถูกพิพากษาประหารชีวิตจากความผิดอาญา แม้เราจะไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับหญิงคนนี้มากนัก แต่เรามีข้อมูลเกี่ยวกับการประหารชีวิตที่ประเทศจีนนิดหน่อยนะครับ ที่ประเทศจีนมักนิยมประหารชีวิตด้วยการฉีดยาพิษเข้าเส้นเลือด เพื่อไม่ให้ผู้ถูกประหารทรมาน ก่อนการประหารชีวิตหนึ่งวัน มีการให้นักจิตวิทยาเข้ามาพูดคุย เพื่อบำบัดความกลัวให้กับผู้ที่กำลังจะถูกประหาร จากนั้นจะฟังคำขอของผู้ถูกประหารเป็นครั้งสุดท้าย ณ วันที่ดำเนินการประหาร มักถอดกุญแจมือหรือเครื่องพันธนาการอื่น เหลือไว้เพียงเชือกมัดขาเพื่อไม่ให้ผู้ต้องหาวิ่งหนี และก็ยังได้ข้อมูลเพิ่มว่าขณะทำการประหารมีการเปิดดนตรีเพื่อลดความเครียดด้วยนะครับ ยาพรากชีวิต เถาจิ้ง หญิงสาวจากมณฑลยูนนาน ถูกประหารในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยข้อหาลักลอบนำเข้ายาเสพติด เธอถูกตัดสินประหารชีวิตโดยวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี ดอกไม้ที่เพิ่งเริ่มเบ่งบานต้องถูกฆ่าไปอย่างน่าเสียดาย มื้อแห่งการลาจาก รูปของนักโทษประหารไม่ระบุชื่อกำลังรับประทานอาหารมื้อสุดท้าย หรือที่ภาษาจีนเรียกว่าต้วนโถฟั่น รูปใบนี้มีเรื่องราวชวนใจสลายอยู่เบื้องหลังนะครับ นักโทษคนนี้เดิมทีมีการงานมั่นคง มีภรรยาและลูกสาวที่น่ารัก แต่ด้วยความที่เขาติดการพนัน ซึ่งก็เหมือนเป็นไฟเผาผลาญเงินทุกหยวนที่เขามี เขาสูญเสียทรัพย์สินทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ หรือสิ่งมีค่า ด้วยความกลัวความผิดว่าภรรยาจะทราบเรื่องเข้า เขาจึงตัดสินใจลงมือสังหารภรรยาของตนเอง คืนบาปขณะที่กำลังลงมือนั่นเองนะครับ ลูกสาวตื่นขึ้นมาเห็นการกระทำที่โหดเหี้ยมของผู้เป็นพ่อ ก็ร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว ด้วยความตกใจ นักโทษชายคนนี้สูญเสียสิ้นสติสัมปชัญญะทั้งมวล ลงมือสังหารทั้งภรรยาและลูกน้อยของตนเอง เมื่อความเป็นคนกลับมาคืนสู่เขาอีกครั้ง เขาก็เข้ามอบตัวกับตำรวจ และถูกตัดสินประหารชีวิตในเวลาต่อมา พ่อขอโทษ พ่อต้องไปแล้ว รูปนี้ถ่ายเมื่อปี สองพันสิบสี่ เป็นรูปของนักโทษชายแซ่หู ไม่ระบุนาม ในปี สองพันสิบสอง นายหูและพรรคพวก ร่วมกันใช้อาวุธปล้นอดีตเจ้านายของตนเอง เขาได้เงินไปเพียงไม่กี่พันหยวน พร้อมทรัพย์สินและโทรศัพท์มือถือ แต่ทว่าฝ่ามือแห่งความยุติธรรมกว้างใหญ่เสมอ นายหูถูกจับตัวและถูกประหารชีวิตในปี สองพัน สิบสี่ คำขอร้องสุดท้ายของนายหู คือการได้พบหน้าภรรยาและลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย และให้นางฟ้าตัวน้อยของเขา ส่งเขาสู่ภพภูมิที่เขาคู่ควร รอยยิ้มมัจจุราช ในปี สองพันสิบสอง ชายหนุ่มนามหมาจินคู่ ได้เข้ามาทำงานในโรงงานประกอบรถยนต์ โดยความที่ภายนอกดูเป็นคนซื่อ จึงถูกเจ้านายใช้งานจับฉ่าย นอกเหนือจากงานประจำอยู่เสมอๆ วันหนึ่ง เมื่อเขาแบกร่างที่เหนื่อยล้าจากการทำงานกลับถึงที่พัก เสียงโทรศัพท์ของภรรยาเจ้านาย ก็โทรสั่งให้เขาเดินทางมาที่บ้านพัก เพื่อเปลี่ยนหลอดไฟที่เสีย เมื่อเปลี่ยนหลอดไฟเสร็จ นายหมาไม่ได้แม้แต่คำชม กลับถูกใช้งานให้กล่อมลูกเข้านอน นายหมาขาดสติ ด่าภรรยาของเจ้านายที่ใช้เขาเยี่ยงคนใช้มาเป็นเวลานาน ไม่นานจากคำด่าทอก็เปลี่ยนเป็นการลงไม้ลงมือ หมาจินคู่คว้าขวานที่อยู่ใกล้ประตู เดิมทีหวังจะใช้เพียงขู่ภรรยาเจ้านายให้ปล่อยเขากลับไปพักผ่อน แต่ภรรยาของเจ้านายไม่เพียงไม่กลัว กลับต่อว่าหมาจินคู่อย่างหยาบคาย โดยขาดสติ หมาจินคู่ใช้ขวานสังหารภรรยาเจ้านาย และสังหารลูกน้อยที่เห็นเหตุการณ์อย่างโหดเหี้ยม ด้วยความกลัวเขาขโมยเงินที่หาได้ สามพัน หยวน พร้อมรถยนต์ หลบหนีกลับไปยังบ้านของมารดาตัวเอง ก่อนจะถูกจับได้ในเวลาต่อมา รูปที่ทุกท่านเห็นนี้ หมาจินคู่กำลังถูกประณามอย่างเผ็ดร้อนจากญาติผู้ตาย ในศาลที่พิจารณาโทษประหารชีวิตของเขา หมาจินคู่ไม่เพียงไม่รู้สึกสลด แต่แสยะยิ้มมัจจุราช ไม่สะทกสะท้านต่อความผิดที่ตัวเองได้กระทำลงไป เขาถูกตัดสินประหารชีวิต แต่ให้มีระยะเวลารอลงอาญาสองปี ภายหลังเนื่องจากประพฤติตนดี ถูกเปลี่ยนโทษเป็นการจำคุกตลอดชีวิต โลกหรือฉันที่ต้องขอโทษ เซินเหมยเหลียนเป็นชาวเหอหนาน เกิดในถิ่นทุรกันดารที่สภาพเศรษฐกิจไม่ค่อยจะสู้ดี เมื่ออายุได้ไม่เท่าไหร่ เธอก็ถูกที่บ้านบังคับให้หยุดเรียน แต่งงานออกไปเพื่อลดภาระรายจ่ายที่บ้าน เคราะห์ร้ายที่สามีของเธอเป็นผีสุราและมักจะทำร้ายร่างกายของเธออยู่เสมอ วันหนึ่ง เมื่อเธอไม่สามารถอดกลั้นต่อความรุนแรงได้ เธอจึงคว้ามีดหั่นผักในบ้าน หวังเพียงป้องกันตัว มิคาด สามีของเธอต้องมาจบชีวิตภายใต้มีดเล่มนั้นเอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เธอจึงถูกตัดสินประหารชีวิตจากความผิดฆ่าโดยเจตนา จากโลกที่ผิดต่อเธอไปในวัยเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี สิ่งที่เงินก็ซื้อไม่ได้ ปี สองพันสิบสอง ศาลคดีอาญาเมืองคุนหมิง มณฑลยูนนาน ตัดสินประหารชีวิตหน่อคำ ราชายาเสพติดแห่งสามเหลี่ยมทองคำ เมื่อได้ยินคำตัดสิน หน่อคำแทบสิ้นสติ โวยวายพูดจาไม่ได้ความหมาย เขาคุกเข่าลงอ้อนวอนต่อศาล พูดทั้งน้ำตาว่าเขายินยอมจ่ายเงิน หก ล้าน ให้กับทุกคนที่เสียชีวิตบนเรือลำนั้น โปรดเห็นใจเขา เขามีแม่ต้องเลี้ยงดู มีลูกอีกสิบคนต้องเลี้ยง ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด มัจจุราชผู้นี้ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่รัฐของไทยเข้าตรวจค้นเรือสินค้าของจีน จากนั้นสังหารลูกเรือจีนรวม สิบสาม ชีวิต และใช้เรือในการบรรทุกยาเสพติดล่องไปยังแม่น้ำโขงประกอบธุรกิจชั่วของตนเอง คดีสะเทือนขวัญเช่นนี้ต้องใช้การสนธิกำลังระหว่างทางการไทยและทางการจีน จนกระทั่งจับกุมหนอคำได้ที่ประเทศลาวในปลายปีนั้นเองครับ ขีดสุดของความกลัว ณ แดนประหาร หนิวเสี่ยวซิ่วถูกพิพากษาให้จบชีวิตลงในวัยเพียง ยี่สิบหก ปี เธอปัสสาวะรดกางเกงของตัวเองในวินาทีสุดท้ายของชีวิต เราย้อนกลับไปฟังชีวิตอันแสนเศร้าของเธอกันครับ หนิวเสี่ยวซิ่วเป็นลูกของเกษตรกร แม้ว่าบิดามารดาไม่มีความรู้ใด ก็หวังว่าลูกสาวจะได้เรียนสูง และประกอบอาชีพสุจริตได้ประสบความสำเร็จอย่างที่พ่อแม่ไม่เคยทำได้ แต่หนิวเสี่ยวซิ่วไม่สนใจการศึกษา เธอเลือกทำงานในร้านเสริมสวย เมื่อเธอได้พบรักกับแฟนหนุ่ม หนทางสู่อเวจีภพของเธอก็ได้เริ่มต้นขึ้น แฟนหนุ่มของเธอเป็นพ่อค้ายาเสพติด ไม่นานก็มอมเมาให้เธอหลงไหลกับเฮโรอีนได้ และก็ไม่นานที่ทำให้เธอติดกับในการเป็นผู้ค้ายานรกนี้ให้กับคนอื่นๆ เพื่อหาเงินมาใช้จ่ายให้พอกับความต้องการ หนิวเสี่ยวซิ่วถูกจับและถูกตัดสินประหารชีวิตในที่สุด หนทางแก้แค้น สาวน้อยเฉาหลินหลิน ด้วยความที่บ้านยากจนต้องหยุดเรียน แต่ด้วยความที่มีหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารัก เป็นที่ถูกใจของหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ทั่วไป ไม่นานความไร้เดียงสาของเธอก็ถูกใจเจ้าของเหมืองแร่แห่งหนึ่ง เขาหลอกให้เธอเป็นภรรยาน้อย สัญญาสิ่งของมีค่าให้กับเธอมากมาย จนกระทั่งเธอตกลงยอมกินน้ำใต้ศอก ไม่นานความห่างเหินก็เข้ามาคั่นกลางระหว่างเฉาหลินหลินกับชู้รักของเธอ เธอตระหนักได้ว่าเธอเป็นอะไรไม่ได้มากไปกว่าเครื่องบำเรอ เธอถูกเจ้าของเหมืองหลอกเข้าเสียแล้ว ด้วยความแค้น เธอจึงหลอกลูกสาวของเขาออกมาเพื่อรัดคอสังหาร ทั้งพยายามใช้สารเคมีทำลายศพเพื่อกลบเกลื่อนความผิดนี้ เธอถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยวัยเพียง ยี่สิบ ปี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โลกที่แสนโหดร้าย รูปนี้เป็นรูปการเดินเข้าสู่แดนประหารของลู่จินเฟิง หยุดชีวิตบนโลกอันโหดร้ายในวัยเพียง ยี่สิบสอง ปี ลู่จินเฟิงเกิดมาในครอบครัวทางใต้ที่ยากจน เมื่อแม่เสียชีวิต คุณพ่อบังคับให้เธอออกจากบ้าน เธอต้องทำงานเลี้ยงตัวเองด้วยความยากลำบาก แม้ว่าภายหลังได้รับอุปการะมาอยู่กับพ่อเลี้ยง ก็ไม่วาย โลกอันโหดร้ายผิดต่อเธออีกครั้ง พ่อเลี้ยงบังคับให้เธอแต่งงานไปมณฑลกันสู้อันแสนห่างไกล แลกกับเงินเพียงน้อยนิด ที่นั่นเธอถูกทารุณจากผู้เป็นสามี ครั้นเธอพยายามหนีออกจากบ้านที่ไร้ความสุข เธอก็ถูกจับกลับมาให้ถูกทรมานบนขุมนรกบนพื้นดินไปทุกครั้ง ครั้งหนึ่ง ขณะที่เธอถูกจับกลับมาพร้อมลูกชาย เธอถูกทารุณจนกระทั่งสลบ ลูกชายของเธอเคราะห์ร้ายเสียยิ่งกว่า ถูกรัดคอจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับ นี่เองที่ทำให้เธอไม่สามารถอดทนต่อไปได้ เมื่อมีโอกาสหลุดจากพันธนาการ เธอก็ได้ใช้เลื่อยไฟฟ้า เผาไฟให้ร้อน และหั่นผู้เป็นสามีของตนจนกระทั่งเสียชีวิต ทั้งยังเผาบ้านเพื่อหนีความผิดที่เธอได้แก้แค้น ต่อโลกอันแสนบิดเบี้ยวใบนี้ ผมนึกถึงประโยคที่อาชญากรชอบพูดว่า ฉันไม่ใช่อาชญากร ฉันเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่กระทำผิด ไม่ว่าประโยคเมื่อครู่จะจริงมากน้อยแค่ไหน ที่แน่นอนอย่างหนึ่งก็คือ อาชญากรรมที่พวกเขาก่อขึ้น ส่งผลกระทบต่อหลายชีวิต แม้ว่าพวกเขาตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ส่วนโทษที่พวกเขาได้รับนั้น สาสมกับความผิดหรือไม่ ทุกท่านแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ผมพันธการอัศวโชค สวัสดีครับ